ดอนบักยางครับ เป็นหยังคือว่าดอนบักยาง เอ่อ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่น อั่น เอิ้นว่าดอนบักยาง ก็สิมี มีที่ไปที่มาก็คือ เอ่อ ในดอนนี่สิมีบักยางเครือนะครับ เป็นต้น ต้นบักยางเครือจั่งซี้ ต้นบักยางเครือจั่งซี้หลายครับ อยู่หัวนา สิเป็น เอ่อ เครือบักยาง อยู่ อยู่ในป่านี่บักยางนี่สิหลายหลาย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็มาหาขึ้นบักยางกินอยู่ มื้อนี้ก็มันบ่มี มัน มันบ่ทันถึงฤดูกาลที่เป็นหน่วยครับ เป็นดอนก็คือเป็นป่าเป็นหยังอยู่หัวนา แถวแถวนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เคยมาหาเก็บบักยางกิน แล้วก็พออวยลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็สิเป็นทางออดลอดแอดแลด เป็นทางออดลอดลงไปนะ ทางขี้ดิน สมัยก่อนตั้งแต่โบร่ำโบราณหนทางอยู่ในหมู่บ้านก็เป็นทรงจั่งซี้ล่ะ เป็นทางขี้ดินบ่แม่นทางหินทางคอนกรีตคือคุมื้อนี้ มันก็สิเป็นทรงนี้อยู่ อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในดอนบักยางนี่นอกจากสิมีแต่บัก บักยางแล้วก็ ก็มีพวกผักติ้ว พวกผักยางข้างหญ้าอิหยังหลาย แล้วก็ในป่านี่ก็ ในป่านี่ก็เก็บเห็ดเก็บหยังหาอยู่หากินได้สบายสบาย ทะลุออกมาจากดอนก็สิเป็นนี่ทางลงเมือนา หม้องที่เฮ็ด อั่น เถียงนงเถียงนาอยู่ ทางพู้นก็งัว โอ้ย งัวคุมื้อนี้ก็เป็น บ่แม่นงัวบักแดงน้อย สมัยแต่กี้งัวสิเป็นพันธุ์ แต่ว่าเป็นงัวเซ็กก็ว่าคักล่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนบักพริก ทะลุออกมาก็สิเป็นสวนบักพริก ตอนนี้กำลัง กำลังปลูกกันอยู่